คำเตือน คลิปนี้มีแต่อวย ความเก่งกาจของฮันชินอูเท่านั้น ถ้าคุณเป็นคนไม่ชอบหน้าชินอู และคิดว่าเขากากกระจอก กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลย เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็คุณจะทนฟังไม่ได้ แต่ถ้าคุณชอบและอยากรู้เรื่องราวความเทพความเก่งกาจของเขาก็จงเปิดคลิปนี้แล้วฟังต่อไป เทพนักสู้ผู้แข็งแกร่ง ชายผู้เคยเป็นถึงอดีตหมายเลขหนึ่งแห่งลานประลองใต้ดินของกลุ่มอิลแฮจนถูกขนานนามว่าเป็นเทพการต่อสู้ ชายผู้เป็นคนจากยุค2แต่อายุขึ้นหลัก 20 ชายผู้เป็นตำนานของกลุ่มบิ๊กดีลอย่างแท้จริง เด็กแห่งพันธสัญญาผู้ปกป้องดูแลซอยบิ๊กดีลมานานนับหลายปี เขาคือฮันชินอู อดีตผู้นำของกลุ่มบิ๊กดีล สวัสดีครับผมสวีทหลังจากคราวก่อนครับได้มีการทำคลิปอวยจางยอนจากกระแสในกลุ่ม community Lookism Thailand ที่ก็มีทั้งโพสต์ดีๆและโพสต์ร้ายๆแต่ทว่านะครับช่วงนี้อยู่ดีๆนะครับกลับมีกระแสฮันชินอูขึ้นมาแต่ว่ามีแต่ทางไม่ดีซะส่วนใหญ่กับเรื่องราวที่ว่าฮันชินอูกระจอกกากมีดีแค่สภาวะหนึ่งเดียวโดนมันด็อกตบขาสั่นอย่าอวยให้มากจัด tier list ก็ให้อยู่ต่ำๆงั้นถ้าไม่มีใครอวยให้ชินอูเก่งงั้นผมนี่แหละนะครับจะเป็นคนอวยว่าเขาเก่งเอง เริ่มอย่างแรกเลยนะครับประสบการณ์คำว่าประสบการณ์ในเรื่องแนวต่อสู้นี้ถูกใช้บ่อยครั้งเพราะประสบการณ์คือสิ่งที่ทำให้คนใดคนหนึ่งเหนือกว่าอีกคนอย่างแมตช์ซอกโตปะทะซอกเล็กนะครับก็มีเรื่องของประสบการณ์เข้ามาเกี่ยวในการตัดสินผลแพ้ชนะแล้วประสบการณ์มันเกี่ยวยังไงกับชินอูล่ะแน่นอนครับ เขาเป็นเด็กเล่ร่อนข้างถนนที่ถูกกระทืบถูกรังแกมานับครั้งไม่ถ้วนกว่าจะยิ่งใหญ่ได้เรียกได้ว่านะครับเป็นคนที่ดิ้นรนมาตั้งแต่เด็กพอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นก็ต่อสู้ปกป้องซอยบิ๊กดีลเข้าไปเป็นพรรคพวกของกลุ่มบิ๊กดีลแล้วก็พยายามสู้ไต่เต้าไต่ระดับจนขึ้นมาเป็นผู้นำกลุ่มได้แต่ไม่ใช่ว่าพอได้เป็นผู้นำกลุ่มแล้วเขาจะได้พักเขาก็ยังต่อสู้ปกป้องซอยมาตลอดจนได้มาเจอพวกคิมยองจึงนึกถึงวันที่ต้องเกษียณตัวเองบ้าง เทพการต่อสู้คือชื่อของเขาในสมัยที่เป็นนักสู้ของลานประลองใต้ดินเขาเป็นหมายเลขหนึ่งของที่นั่นสั่งสมประสบการณ์สั่งสมความสามารถในการต่อสู้ที่นั่นมามากมายเขาสู้อยู่ที่นั่นนะครับมาก็นานสู้มาก็เยอะแต่ก็ยังไม่มีใครล้มเขาได้หรือแม้แต่ภาคอิลแฮบริษัทที่2เด็กยุค2ครับไม่ว่าจะจินโฮบินลีจินซองแชวาซอนครับยังทำอะไรเขาไม่ได้เลยด้วยซ้ำรับมือสภาวะหนึ่งเดียวก็ยังไม่ได้หรือจะกลุ่มบิ๊กดีลนะครับทั้งกลุ่มก็สู้ชินอูไม่ได้ถึงจะบอกว่าไม่กล้าโจมตีก็เถอะแต่คิมยองเองนะครับก็ยังตึงมือจนแทบจะแพ้แล้วด้วยซ้ำถ้าไม่ได้พลังสายเลือดช่วยเอาไว้อาจจะน็อกไปแล้วแต่ก็ถ้าไม่ได้เสื้อคลุมของคิมยองที่ทำให้ความทรงจำกลับมาบิ๊กดีลก็อาจจะเละไปแล้วนั่นเองนะครับ และก็แมตช์กับเรียวเฮนะครับที่เหล่าคนด้อยค่าชินอูบอกว่าถ้าเรียวเฮเอาดาบที่ใช้สู้กับจงกรออกมาใช้สู้กับชินอูเรียวเฮอาจจะเป็นฝ่ายชนะไปแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะตอนที่เรียวเฮนะครับดูสู้สูสีกับจงกรนั่นก็เพราะว่าจงกรไม่ใช่สายความเร็วอะไรเลยแต่ถ้าเอาโซ่กับดาบนะครับมาสู้กับชินอูเราต้องไปคิดดูก่อนว่าโซ่จะตามความเร็วของชินอูทันไหมนั่นเองนะครับ ด้านความสามารถของชินอูนะครับก็ไม่ต่างอะไรกับบุคคลที่อยู่ในรุ่นอายุเดียวกันกับพวกราชาพวกจงกรก็คือเป็นตัวละครที่มีอายุมากกว่าเราตัวเองเป็นตัวละครที่ควรค่าไว้แก่การนับถือเพราะฉะนั้นนะครับในหลายๆแมตช์การต่อสู้จึงมักเห็นชินอูสู้ไม่จบเพราะเนื่องด้วยการเคารพตัวละครจึงมักให้ลงเอยด้วยการสู้ไม่รู้ผลและตัวชินอูเองนะครับก็เป็นตัวละครเพียงไม่กี่คนที่บรรลุแล้วแถมยังมีสภาวะที่เป็นของหายากเรียกได้ว่านะครับเป็น skill ระดับ rare ที่นานๆทีจะมีคนนึงแถมยังเป็นสภาวะที่เราอัจฉริยะใช้กันกับสภาวะหนึ่งเดียวถึงจะบอกว่านะครับคนละเลเวลกับ DG หรือชเวดงสู้แต่นี่ก็คือสภาวะหนึ่งเดียวที่เขาใช้ต่อสู้กับคนมาอย่างมากมายจนหลายๆคนครับพลาดท่าได้รับมือกับสิ่งนี้ไม่ได้นั่นเองครับ ส่วนในด้านผลงานการต่อสู้นั้นนะครับชินอูไม่ใช่ตัวละครที่สู้บ่อยนักนะครับเนื่องด้วยเป็นตัวละครที่ถูกวางให้เป็นที่น่าเคารพของกลุ่มบิ๊กดิวแถมเกษียณตัวเองไปแล้วด้วยนะครับบทบาทจะยิ่งน้อยลงไปอีก ผลงานการต่อสู้นะครับปะทะเดือดกับคิมจุนกูเมื่อ3ปีก่อนนะครับก่อนจะพลาดท่าสู้ไม่ได้เพราะโดนตะเกียบเหล็กนะครับที่เหล่าจนคมของคิมจุนกูเล่นงานอย่างหนักนั่นเองครับ เข้าต่อสู้กับคิมคิมยองสู้กันอย่างดูเดือดนะครับแล้วสามารถเอาชนะได้แล้วจากนั้นก็จากซอยบิ๊กดิวไปต่อสู้กับลีจินซองนะครับจินโฮบินแชร์วันซอกได้อย่างง่ายดายนะครับฝั่งเด็กยุค2รับมือสภาวะหนึ่งเดียวไม่ได้แต่สุดท้ายนะครับแมตช์นี้ก็ไม่รู้ผล ต่อสู้กับกลุ่มบิ๊กดิวนะครับจัดการเหล่าแกนนำได้อย่างไม่ยากนักก่อนจะเข้าปะทะกับคิมยองได้เปรียบในช่วงแรกแต่พลาดเสียเปรียบในช่วงหลังเพราะคิมยองนะครับรับมือสภาวะหนึ่งเดียวได้แถมยังเล่นงานฝั่งที่ตาบอดแต่สุดท้ายนะครับความทรงจำก็กลับมาก่อนแมตช์นี้เลยสู้ไม่รู้ผลนั่นเองครับ เข้าปะทะกับคุโรดะเรียวเฮต่อสู้กันอย่างมั่นนะครับแต่ด้วยพลังความโรแมนติกของชินอูจึงสามารถปิดฉากเรียวเฮลงไปได้ในที่สุด กลับมาที่ซอยบิ๊กดิวอีกครั้งนะครับหลังจากตัดสินใจจะไปพักผ่อนก่อนจะพบว่าอิวแฮบุกโจมตีซอยบิ๊กดิวจึงได้เข้าต่อสู้กับโนอัน จีชางยง ลีโดซู เฮอฮูซง วีแทกลฮวังโฮ จาจิฮยอก และเหล่าเคเฮา ก่อนจะจัดการพวกนั้นนะครับไปด้วยการโจมตีสภาวะหนึ่งเดียวเพียงครั้งเดียวนะครับพร้อมทั้งจัดการพวกลูกสมุนของกลุ่มอิวแฮไปอย่างมากมายด้วยนั่นเอง เข้ารับมือกับจางฮยอนนะครับและแชร์วอนซอกต่อสู้กันแบบ2ต่อ1แต่ก็ดูชินอูยังรับมือได้แต่ก็มีอาการตกใจเล็กน้อยนะครับที่เห็นทั้งสองสามารถรับมือสภาวะหนึ่งเดียวของเขาได้นะครับจึงเข้าใจว่าทั้งสองบรรลุมาแล้วนะครับแต่เมื่อตัดฉากกลับไปทีนะครับคนที่บอกว่าเหนื่อยแล้วนั่งพักอย่างชินอูกลับดูไร้ร่องรอยอาการบาดเจ็บถึงจะโดนมันด็อกต่อยทีเผลอมานะครับแต่ก็ยังยืนหยัดรับมือ2หนุ่มโฮสเทลที่ทั้งบรรลุทั้งไปรบราชาไปอย่างมากมายได้ สุดท้ายแล้วตัวละครฮันชินอูนั้นนะครับก็ไม่ได้มีบทบาทร่วมต่อสู้กับเราตัวเอกมากมายนัก นั่นก็เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าบทบาทของเขานั้นออกไปทางรุ่นพี่ที่คอยช่วยเหลือมากกว่า นั่นจึงทำให้นะครับพอจบภาคของบิ๊กดีลแล้วตัวฮันชินอูจึงไม่มีโอกาสได้นำกลับมาใช้ ไม่มีช่องว่างนะครับหรือความจำเป็นให้ใส่ตัวเขาเข้ามาเลย แล้วก็คิดว่านะครับการปล่อยตัวละครฮันชินอูเกษียณไปแบบนี้ก็ดีแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องนำกลับมาต่อสู้ ไม่จำเป็นต้องมีบทนะครับไม่จำเป็นต้องพัฒนา skill การต่อสู้ให้เก่งขึ้นก็ได้นะครับแค่โผล่มาขอให้คำแนะนำก็เพียงพอแล้ว และสุดท้ายท้ายสุดนะครับฮันชินอูจะกากกระจอกหรือจะเทพจะเก่งยังไงก็อยู่ในมุมมองของทุกคนนะครับว่าเขาควรจะเป็นรุ่นพี่ที่เก่งที่น่านับถือ หรือจะเป็นตัวละครที่โดนแขวะโดนแซะต่อไปเรื่อยๆ กับฝีมือของชายผู้ถูกเรียกว่าเทพนะครับเอาละคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ละกันครับสำหรับคลิปอวยฮันชินอู ถ้าการที่ผมอวยและชมขนาดนี้นะครับมันไปกระตุกต่อมอยากด่าของใครนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกับตัวฮันชินอูก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันอย่างสุภาพและในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยแล้วกัน และถ้าใครนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่า สวัสดีครับ